ผมอเล็กซ์ครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมคาลิม่าเขาหลัก แอนด์วิลล่าครับผม มากกว่าสองปีแล้วครับที่ซบเซานะครับด้วยภาวะโควิดครับที่ทุกคนรู้กัน มีความพยายามจากแต่หลายหลายๆส่วนอย่างอย่างอย่างทททหรือสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวอย่าง sandbox ที่เราได้ยินกันนะครับ sandbox model แล้วก็ ชาจนถึงชา plus ที่ทำให้นักท่องเที่ยว แล้วก็คนไทย ทั้งสองฝ่ายนะครับผู้มาเยือนแล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยรู้สึกปลอดภัยกับการท่องเที่ยว จนถึงล่าสุดก็มาเปิดประเทศเนี่ยถือเป็น ดีเลยครับ เป็นการกดปุ่มสตาร์ทให้กับการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่ไม่งั้นช่วง high season เนี่ยมันมัน มันแย่แน่ครับ ในเวลาเดียวกันเรายังมีโครงการจากภาครัฐเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ซึ่งก็ พอดีกับช่วงท่องเที่ยวก็เข้า high season แล้วรวมกับการเปิดประเทศก็ ดีขึ้นครับ ดีขึ้นระดับหนึ่ง เราเราเข้าร่วม ชา นะครับ Safety and Healthy Administration ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราปฏิบัติตามสสจแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยของนักท่องนักท่องเที่ยว แล้วก็สำหรับพนักงานเองด้วย จนถึงเป็นชา plus ก็ พนักงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มนะครับ แล้วก็มีการจัดการด้านห้องพักด้านสุขอนามัยที่ ที่ดีมากนะครับ เพื่อเพื่อป้องกัน จนเราเราเปิดตั้งแต่โควิดมาเราไม่เราไม่เคยปิดโรงแรมเลยเราเปิดตลอดด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่น้อยหรือมาก แต่ว่าการดูแลเรื่อง อนามัยเรื่องเรื่องของโควิดเนี่ยเราทำได้ดีมากครับ โปรโมชั่นที่ออกไปให้กับนักท่องเที่ยว ถ้ามองนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เป็นโปรโมชั่นที่เราต้องการให้เขามาเลย โปร ลดแลกแจกแถมนะครับ แล้วก็คนไทยก็ได้ใช้สิทธิ์ของเราเที่ยวด้วยกันก็ดีครับผม ที่แรกก็กังวลว่านักท่องเที่ยวคนไทย ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาเยอะเขาจะโอเคไหม แต่ถ้าดูตัวเลขนะครับ ถ้าดูตัวเลขข่าวล่าสุดที่เพิ่งออกมาว่านักท่องเที่ยวที่ที่เข้าเข้ามาเนี่ยการตรวจแล้วเจอโควิด มันผ่านตรวจมาหนึ่งรอบก่อนเขามา อีกหนึ่งรอบที่สนามบิน เพราะงั้น ความเป็นไปได้ที่เขาจะเอาแล้วก็มาเนี่ย ทุกคนเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ มันกลับกัน มัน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 อีกด้านหนึ่งว่าเราเราเห็นว่าเขาปลอดภัยครับคาลิม่า เต็มไปด้วยความสวยงามของตามธรรมชาตินะครับ คุณมาพักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆมีความสุขกับธรรมชาติทะเลลำคลองสายน้ำแล้วก็อยู่ท่องเที่ยวน้ำตกอย่างวังเคียงคู่ ใกล้กับท่าเรือไปซีมิลัน เพราะงั้น ด้วย location ด้วยชายหาดที่เป็นส่วนตัว นะครับ อาหารอร่อย นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเยอะครับ เฟซบุ๊กครับคาลิม่าเขาหลักนะครับ ฝาก ที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับดี แต่อยากให้มากันเยอะๆนะครับ ฝากเขาหลัก Destination ด้วยนะครับ มาเขาหลักพักคาลิม่าครับผม